สวัสดีสวีดัสพี่น้องครับ สวัสดี FC รถแห่ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาพร้อมแมงเม่าครับพี่น้องครับ นี่ มื้อนี้เฮาจะมาเบิ่งสัตว์เลี้ยงครับ สัตว์เลี้ยงของเราวันนี้นะครับ ป๊าด พี่น้อง จะมาเบิ่งสัตว์เลี้ยงของผมครับ นี่ลูกมันนะครับ ครับ นี่ครับ ลูกมัน นี่ครับ เห็นบ่ครับ นี่ แต่ว่าเป็นตัวหยังครับ แมงเม่าออกครับพี่น้อง ฝนตก พายุเข้าคืนนี่ แล้วมาแลงมาแมงเม่าออก ก็เปิดไฟถิ่มไว้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ลูกมันครับ นี่ครับ แม่บ่ย้านคนเลยวะ นี่ครับ สัตว์เลี้ยงตัวโปรด <laughs> เบิ่งครับ เบิ่งครับ ลูกกับแกะครับพี่น้องครับ โอ้ มันมัวซ่ายังเลยครับ เสียบแมงเม่าเสร็จแล้ว เนี่ย สภาพไปเบิ่งแม่มัน โอ้ มันก็มี แม่ง มาหลายแท้ เป็นตัวหนึ่ง สองตัวครับ สองตัว สองตัว มานะครับแม่มัน นี่มาหลายแท้ นี่ให้ลูกให้หลาน เออ เบิ่ง มาเบิ่งครับ เออ โอ้ ยังครับแม่มันยังอร่อยเลยครับ ออกลูกแพร่หลานเสร็จแล้ว เออ เอา ลูกเล็กลูกน้อยครับ มาเป็นครอบครัวเลยครับพี่น้องครับ คนคิงลูก นี่คนละ เออ เออ เดี๋ยวนี่ต้องผืนกับลูกมันครับ นี่ลูกมันครับ นี่ครับ บ่ย้านได้ไหม บ่จักย้านเนาะ กินเฉยครับ นั่นนะ แต่เขาโคมมัน นี่มันครับ เต็มนะครับ อยู่หัวก็มีนะครับ นี่ครับ เอ้ย ออกลูกออกหลานมาคักเลย ข้าวเดียวเต็มทีเลย เข้าห้องน้ำแต่ละเทื่อนี่ว่ามันจะโดดคาบคอครับพี่น้องครับ นั่นนะ เลี้ยงไว้เบิ่งครับพี่น้องครับ เอารักไว้ครับ กับแก่ครับเลี้ยงไว้เบิ่งครับ เลี้ยงไว้ครับ พอเวลาเขามาซื้อก็ขายเขา <laughs> เพื่อน อืด เนี่ยครับจักขี้เกียจจัก ลูกมัน นี่น้ำผึ้งก็มีครับนะครับพาไปเบิ่งนะ โอ้ ย่าง ต้องย่างระวังนะครับพี่น้องครับมันสิเหยียบมันบ่ย้านนะ นะ โอ้สองหนังนี่ครับอยู่กับ หากินรอเพื่อนเลยสองหนังนี่ ฟ้าวกินฟ้าวกิน โอ้ยนี่ครับเพื่อน โอ้หลายตัวแท้ นี่ไปเชิญหน้ากันนะ นี่ใหญ่เติบอยู่นี่ ไปแล้วไปแล้ว นี่มาหลายแท้ เนี่ยก็มีอีกแม่ง นี่ครับพี่น้องครับ แบบหลายครับ นับเลยก็โอ้ผมก็มีอีกพี่น้องนี่เห็นตัวใหญ่ มาใส่ โอ้ยสูขี้เกียจกัดคอไหม สมุนมาอีกแล้ว นะครับพี่น้องครับ เบียบ อลังการงานสร้างนะครับ จักลูกจักพ่อจักเมีย นะครับ เรียบร้อย เอาซ้ำนี่นะครับปล่อยให้มันกินซะ ย่านเหยียบมัน